Top of the World วันนี้วันเสาร์ชวนเที่ยวฝรั่งเศส ฟังเกร็ดความรู้เรื่องราวความเป็นมาของหอไอเฟล และชมหอไอเฟลในยามค่ำคืนที่ประดับไฟสวยงาม ย้อนอดีตอันยิ่งใหญ่ของมง-แซ็ง-มีแชล ปราสาทบนเกาะกลางน้ำอยู่บนจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญ ข้ามฟากบินไปจีน เล่าสู่กันฟังเกร็ดประวัติศาสตร์จีนในรัชสมัยพระนางบูเช็คเทียน ติดตามชมกันจนจบรายการนะครับ สวัสดีครับ Top of the World นะครับ เราพบกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา สิบนาฬิกายี่สิบห้า นาทีนะครับ วันนี้ผมกลับมาจาก ประเทศฝรั่งเศสแล้วครับ แต่ว่าพี่ทะเกิงเนี่ยขยันมาก คือออกเดินทางต่อพาคณะของ Around the World ไปเที่ยวในทะเลแถบเมดิเตอร์เรเนียนเลยนะครับ วันที่ออกอากาศอยู่นี่พี่ทะเกิงน่าจะสุขสำราญอยู่ที่ซานโตรินีนะครับ ก็คือเป็นทริปที่เราล่องเรือออกจากกรุงโรมนะครับ ก็ไปเที่ยวกันที่กรุงโรม เที่ยวนครรัฐวาติกันก่อน แล้วก็จากนั้นเนี่ยก็นั่งเรือล่องไปไปเที่ยวเนเปิลส์ไปเที่ยวเมืองโซรันโต เที่ยวเมืองสวยๆ เยอะแยะมากมาย Around the World เราก็จะจัดทริปล่องเรือสำราญค่อนข้างบ่อย ต้องยอมรับว่าการเที่ยวโดยเรือสำราญเนี่ยเป็นความสนุกสนานและสะดวกสบาย เพราะว่าเราไม่ต้องเก็บกระเป๋าย้ายที่นอนกันบ่อยๆ แต่ละวันก็ไม่ต้องนั่งรถไกล ที่สำคัญก็คือว่าการย้ายที่นอนบ่อยๆ ในการเก็บกระเป๋าทุกวันทุกวันเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องที่น่าเบื่อพอสมควร ผมกลับมาเที่ยวนี้ต้องบอกจริงๆว่าทริปที่ไปเที่ยวฝรั่งเศสเนี่ยล่องแม่น้ำแซนนี่ก็เป็นทริปที่มีสีสันมาก คือปกติเนี่ยผมกับพี่ทะเกิงอาจจะผลัดกันเดินทางไปกับทีมของ Around the World แต่พอมีคุณ ธีระกับคุณสันติสุขไปทริปนี้ก็เพิ่มความสนุกสนานเพิ่มสีสันขึ้นมาก โดยเฉพาะแบบคุณสันติสุขเนี่ยอย่างถ้าคุณผู้ชมชมในรายการนะครับนี่ก็จะเห็นว่าเขาจะมีความทะเลนหรือทะลึ่งหน่อยๆอยู่นะครับอย่างสัปดาห์ที่ผ่านมาในวันอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยก็เห็นคุณสันติสุขเนี่ยพูดถึงสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ แต่คุณสันติสุขจะเน้นเป็นเรื่องของเพศในฝรั่งเศสจะไปดูประติมากรรมต่างๆ ซึ่งประติมากรรมในสมัยยุคนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นประติมากรรมที่เป็นโชว์สรีระรูปภาพความสวยงามของกล้ามเนื้อ แต่ว่าคุณสันติสุขก็จะสังเกตแต่ในส่วนของอวัยวะนั้นๆนะครับว่าทำไมอวัยวะของผู้ชายมันถึงได้ เล็กจังอะไรทำนองเนี้ยซึ่งคุณสันติสุขก็จะให้ข้อคิดเอาไว้ ซึ่งคุณผู้ชมก็อาจจะไปดูได้ในรายการนะครับที่ออกไปเมื่อวันอาทิตย์นะครับ เพราะผมพูดเยอะเดี๋ยวก็จะไปซ้ำกับเขา แต่ต้องบอกว่าคือในทริปเนี้ยมันมีสีสันเพิ่มขึ้นเยอะ พอมีคุณสันติสุขกับคุณธีระไปด้วยกัน นานๆทีมีครั้งหนึ่งหรืออย่างที่เราจะไปเที่ยวซีอานลั่วหยางกันเนี่ยก็เป็นทริปที่คุณกนกร่วมเดินทางไปด้วย คุณกนกก็จะมีสีสันแบบหนึ่ง แล้วโดยเฉพาะเวลาเดินทางไปกับเหล่าผู้ประกาศพิธีกรเหล่านี้เนี่ยคุณผู้ชมที่สนใจการเมืองที่ไปเที่ยวกับเราเนี่ยก็จะมีความสนใจสาระการเมืองแล้วก็การเมืองบันเทิงกันพอสมควร ทริปนี้ตอนแรกเนี่ยผมกับคุณธีระคุณสันติสุขก็เดินทางไปก่อนคณะ ต้องเรียนจริงๆว่าเราจำเป็นต้องเดินทางไปก่อน เพราะว่าตั๋วเครื่องบินชั้น Business Class มันเต็มทุก flight เลย เพราะว่าคนของ Around the World ลูกค้าของ Around the World ตอนนี้ในเวลาเดินทางก็จะนิยมเดินทางโดยชั้นธุรกิจซะเป็นส่วนใหญ่ เราจึงต้องแบ่งการเดินทางไปเป็นถึงสาม flight ด้วยกันนะครับ แต่ว่าตัวผมคุณธีระคุณสันติสุขเนี่ยก็ต้องบินไปก่อนเราก็มีโอกาสไปเดินเล่นรอบๆหอไอเฟลกันใช้เวลาพอสมควรทั้งกลางวันและกลางคืนครับเราก็ไปเดินถ่ายรูปเล่นไปเดินเล่นตรงบริเวณต่างๆไปเดินช้อปปิ้งไปเดินถนนซองเลเซ่ก่อนที่คณะจะไปก็ได้ถ่ายรูปสวยๆอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยก็คือเราถ่ายกันกลางถนนเลยที่บริเวณประตูชัยเราก็ยังคุยเล่นๆเลยว่าประตูชัยที่ฝรั่งเศสประตูชัยที่เวียงจันทน์เนี่ยอันไหนมันใหญ่กว่ากันเนี่ยแน่นอนแหละครับของฝรั่งเศสใหญ่กว่าของเวียงจันทน์อยู่แล้วเพราะว่าที่เวียงจันทน์เป็นประตูชัยที่สร้างในสมัยที่ฝรั่งเศสยึดครองลาวเป็นอาณานิคมศิลปะรูปร่างคล้ายกันเพียงแต่ว่าปูนปั้นด้านหน้าเนี่ยก็จะต่างกันอย่างของที่เวียงจันทน์ก็จะหน้าตาเป็นตามสไตล์แล้วก็ศิลปะแบบลาวแต่ของที่ซองเลเซ่ที่ประเทศฝรั่งเศสประตูชัยก็จะเป็นรูปปั้นของนโปเลียนเพราะสร้างขึ้นเนี่ยในสมัยจักรพรรดินโปเลียนโบนาปาร์ตตอนนั้นเนี่ยก็สร้างขึ้นเพื่อเฉลิมชัยชนะเราก็ไปเที่ยวกันแต่ว่าวันแรกเนี่ยเรา ผมพี่ตะเกิงคุณธีระคุณสันติสุขเนี่ยก็มีโอกาสเดินเล่นรอบๆหอไอเฟลเราได้ไปถ่ายรูปกันอย่างในรูปเนี่ยก็จะเป็นภาพที่มีตราสัญลักษณ์ของโอลิมปิกซึ่งเดิมเนี่ยตราสัญลักษณ์เนี่ยเขาแปะอยู่บนหอไอเฟลตอนช่วงมีโอลิมปิกแต่พอเป็นช่วงหลังมาแล้วตอนนี้ก็ยังมีควันหลงโอลิมปิกอยู่เขาก็ย้ายตราสัญลักษณ์โอลิมปิกเนี่ยมาวางไว้ตรงสะพานที่จะข้ามไปที่หอไอเฟลซึ่งเราก็ยังสามารถที่จะถ่ายรูปตรงนี้แล้วก็เห็นหอไอเฟลได้อย่างสวยงามเป็นสะพานเนี่ยก็เป็นสะพานขนาดใหญ่เขาปิดเลนกลางไว้ให้คนสำหรับไปเดินถ่ายรูปเลยก็คือรถไปวิ่งไม่ได้คนก็ไปถ่ายรูปกันได้อย่างปลอดภัยแล้วก็ไปถ่ายรูปกันความสวยงามของไอเฟลเนี่ยจะมีไฟวิบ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 หรือไฟ bling bling เนี่ยขึ้นทุกๆต้นชั่วโมงตอนกลางคืนนะครับอย่างเช่นตอนสองทุ่มตรงตอนสามทุ่มตรงตอนสี่ทุ่มตรงคือทุกต้นชั่วโมงเนี่ยไฟ bling bling เนี่ยก็จะปรากฏขึ้นประมาณห้านาทีนะครับซึ่งเราก็ได้มีโอกาสไปถ่ายรูปกันหอไอเฟลเนี่ยพี่ตะเกิงแกก็เปรียบเทียบกับพระปรางว่าคล้ายๆพระปรางที่บ้านเราก็คือพระปรางวัดอรุณก็ถ้าเห็นสัญลักษณ์ของทริปนี้ที่เราดีไซน์ออกมาก็จะเป็นภาพครึ่งหนึ่งเป็นหอไอเฟลครึ่งหนึ่งเป็น พระปรางวัดอรุณพระปรางวัดอรุณเก่ากว่านะหอไอเฟลอาจจะเลียนแบบเราก็ได้แต่ความเชื่อของพุทธผสมพราหมณ์ที่ออกมาเป็นพระปรางเนี่ยเกิดจากภาพรูปภาพของศิวลึงอันนี้เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วแต่พี่ตะเกิงแกก็ไปพูดซะว่าหอไอเฟลนี่จริงๆแล้วก็สัญลักษณ์เนี่ยก็มาจากตัวแทนของศิวลึงเหมือนกันอันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อนะครับพอพระปรางเนี่ยใช่มันเป็นสัญลักษณ์ของพุทธพราหมณ์ผสมกันแต่ว่าหอไอเฟลผมไม่คิดว่าจะเกี่ยวนะหอไอเฟลเนี่ยสร้างตั้งแต่ปีหนึ่งแปดแปดเจ็ดนะครับเราก็ใช้เวลาสร้างเนี่ยหนึ่งปีเต็ม สร้างเสร็จแล้วก็เปิดใช้เนี่ยในปี หนึ่งพันแแปดร้อยแปดสิบเก้า อายุถึงปัจจุบันนี้เนี่ยก็นับว่าอายุ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปีแล้ว สิ่งหนึ่งที่คุณสันติสุขเขาก็จะตื่นเต้นกับการประดับไฟของหอไอเฟล สังเกตไหมครับ ถ้าเรามองหอไอเฟลตอนกลางคืนเนี่ยเราจะเห็นหอไอเฟลเนี่ยมีแสงสว่างทั้งตัวหอไอเฟล โดยที่เราไม่เห็นหลอดไฟ คือเขาก็จะซ่อนหลอดไฟตามจุดต่างๆไว้ แต่ว่าเราจะเห็นเหมือนกับหอไอเฟลมันเรืองแสงมาได้ คุณสันติสุขแกก็บอกเฮ้ยคุณวิเชียรว่าไหมเขาแบบตกแต่งแสงไฟหอไอเฟลเนี่ยได้แบบน่าทึ่งมากเขาทำมาได้ยังไงตกแต่งอย่างนี้ ผมก็บอกคุณสันติสุขไปว่าโหคุณหอไอเฟลเนี่ยเขามีเวลาในการแต่งไฟมาตั้งหนึ่งร้อยสามสิบห้าปี เขาก็ดัดแปลงตรงนั้นดัดแปลงตรงนี้ผ่านมาหนึ่งร้อยสามสิบห้าปี ถ้าประดับไฟได้ไม่ perfect เนี่ย อันนี้ก็แย่ละ อันนี้ก็เป็นการล้อเล่นกันเฉยๆนะครับ แต่ว่าจุดหนึ่งที่สนุกก็คือลองดูภาพนี้ครับ ภาพที่เราถ่ายกันตรงใต้หอไอเฟล เพราะว่าภาพนี้เนี่ยก็คือใช้เทคนิคการถ่ายแบบพิสดารนิดหนึ่งได้ภาพออกมาเป็นมุมมอง ซึ่งกล้องเนี่ยมองเสยไปใต้หอไอเฟล แล้วก็ผมคุณสันติสุขและคุณธีระเนี่ยก็ล้อมวงกันรอบกล้องถ่ายรูปนี้ แต่ตอนจะนัดพบกันตรงจุดนี้แหละ ผมอยู่คุณสันติสุขแล้วพยายามโทรศัพท์หาคุณธีระว่าเดินมาเจอเราตรงจุดนี้ ตรงจุดกลางใต้หอไอเฟลเลย คุณธีระก็ยังไม่เข้าใจว่าอยู่ตรงไหน คุณสันติสุขก็บอกคุณธีระว่าเดินมาตรงใครเดินมาตรงใคร คือคุณสันติสุขแกก็นึกถึงที่พี่ทะเกิงพูดถึงไงว่าหอไอเฟลเนี่ยเลียนแบบรูปแบบของศิวลึงเพราะจุดที่เราอยู่ตรงใต้หอไอเฟลเนี่ยก็เป็นเหมือนไข่ นะครับก็เป็นเป็นมุกตลกของคุณสันติสุข ซึ่งเขาก็ถ้าไปในทริปนี้ก็จะมีอะไรที่ทะเลนทะเลนเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆนะครับเราไปเที่ยวกันในทริปนี้ที่ปารีสเนี่ยมีอีกหลายจุดที่เราอยากจะพูดถึงนะครับแต่พอพูดถึงสีสันของการท่องเที่ยวไปกับ Around the World แล้วมีพิธีกรผู้ประกาศข่าวร่วมเดินทางไปด้วยเนี่ยก็ผมก็ต้องขออนุญาตโฆษณาถึงทริปซีอานลั่วหยาง ตอนนี้เนี่ยเราขายไปแล้วประมาณครึ่งทริปนะครับ เป็นทริปที่สบายๆครับ เพราะว่าเราเดินทางจากกรุงเทพเนี่ยไปลงที่ซีอาน แล้วเราจะพักกันเพียงแค่ สอง โรงแรม ก็คือย้ายที่พักเนี่ยอยู่ในระหว่าง สอง โรงแรมนี้เท่านั้นเอง พอเราไปถึงเราจะนอนที่เวสตินโฮเทลที่เมืองซีอาน หรือเมืองฉางอานเดิม ซึ่งเวสตินเนี่ยจะอยู่ตรงข้ามกับวัดห่านป่าใหญ่เลย ซึ่งวัดห่านป่าใหญ่เนี่ยเป็นวัดที่พระถังซัมจั๋งอัญเชิญ พระไตรปิฎกมา แล้วก็มาแปลแล้วสุดท้ายพระไตรปิฎกที่อัญเชิญมาเนี่ยเอามาประดิษฐานไว้ที่เจดีย์ที่วัดห่านป่าใหญ่แห่งนี้ครับ ซึ่งโรงแรมเวสตินเนี่ยก็เป็นโรงแรมห้าดาวที่มีความสะดวกสบายสวยงาม ทำเลที่ตั้งเนี่ยก็สามารถที่จะเดินข้ามถนนไปชมวัดห่านป่าใหญ่ได้อย่างสมบูรณ์เต็มที่แล้วสามารถเดินไปเที่ยวได้แล้วไปชมวัดห่านป่าใหญ่เนี่ยได้ทั้งในเวลากลางวันแล้วก็ในเวลากลางคืน พอเรานอนที่เวสตินที่ซีอานคืนหนึ่ง จากนั้นเนี่ยเราก็จะนั่งรถไฟความเร็วสูงไปที่ลั่วหยาง แต่ว่าแน่นอนวันที่เราไปถึงที่ซีอาน เราจะต้องไปเที่ยวเพราะว่าที่ซีอานเนี่ยมีความยิ่งใหญ่ของสุสานจินซีฮ่องเต้ สุสานจินซีฮ่องเต้ทุกวันนี้เนี่ยยังขุดไม่หมดนะครับยังขุดเพียงแค่ส่วนหนึ่ง อย่างตุ๊กตารูปปั้นทหารเนี่ยเขาก็บอกว่าถ้าเราสังเกตที่หน้าของทหารแต่ละคนแต่ละคนแต่ละคนที่เป็นรูปปั้นเนี่ยน่าจะไม่เหมือนกันเลย เพราะว่ารูปปั้นแต่ละรูปเนี่ยปั้นโดยใช้แบบของคนจริงๆ นักรบจริงๆ ทหารจริงๆ สมัยจินซีฮ่องเต้จริงๆเนี่ยเอามาใช้ปั้น เพราะฉะนั้นรูปแบบของหน้าตาแต่ละคนก็ยังไม่เหมือนกัน แล้วตรงจุดที่เปิดให้เข้าไปชมที่เราเดินเข้าไปดูตุ๊กตาทหารที่ถือว่าเป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลกเนี่ยเป็นเรียกว่ามีตุ๊กตาทหารจำนวนมากเนี่ย แสดงถึงความยิ่งใหญ่ของจินซีฮ่องเต้นี่ก็ยังไม่ใช่ส่วนที่เอาอัญเชิญพระบรมศพของจินซีฮ่องเต้ไปฝังนะครับสุสานจินซีฮ่องเต้เองเนี่ยมีความใหญ่จนกระทั่งไปถึงอีกช่วงหนึ่งอ่ะก็คือเรียกได้ว่าทุกวันนี้เนี่ยยังเปิดสุสานไม่ได้ทั้งหมดเปิดได้แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองในคลิปนี้ในช่วงที่เราเดินที่ ซี อาร์ เนี่ยเราก็จะมีโอกาสไปเที่ยวที่สุสานจินซีฮ่องเต้เรานั่งรถไฟความเร็วสูงต่อไปที่ลั่วหยางเพราะว่าพอหลังจากที่บูเช็คเทียนขึ้นครองราชย์อย่างที่เราคุยกันมาตลอดนะครับว่าปฐมกษัตริย์ของราชวงศ์ถังเนี่ยก็คือถังเกาจูจากถังเกาจูก็เป็นหลี่ซื่อหมิงหรือถังไท่จงถังไท่จงก็เป็นยุคที่รุ่งเรืองมากๆถังไท่จงเป็นยุคที่บูเช็คเทียนเนี่ยถวายตัวเป็นสนมในรัชกาลแรกแล้วหลังจากที่ถังไท่จงสวรรคตเนี่ยบูเช็คเทียนก็ไปบวชชีแต่ลูกของถังไท่จงคือถังเกาจงเนี่ยหลงรักบูเช็คเทียนตั้งแต่ยังเป็นองค์ชายก็ไปศึกชีออกมาเป็นฮองเฮานะครับแต่บูเช็คเทียนด้วยความที่เป็นคนที่ฉลาดแล้วก็มีความรู้มีภูมิปัญญาแตกฉานในเรื่องการบริหารราชการแผ่นดินก็ถือว่าเป็นคู่ที่ช่วยบริหารราชการแผ่นดินกับถังเกาจงทำให้บ้านเมืองเนี่ยเจริญรุ่งเรืองหมดสมัยของถังเกาจงไปถึงรุ่นลูกของถังเกาจงถังจงจงเนี่ยความเจริญรุ่งเรืองเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นถังจงจงลูกเนี่ยไม่สามารถที่จะบริหารราชการแผ่นดินได้ดีเท่าบูเช็คเทียนเนี่ยจึงตัดสินใจสถาปนาตัวเองเนี่ยขึ้นมาเป็นฮ่องเต้นะครับซึ่งเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อครับทั้งเรื่องฝรั่งเศสแล้วก็เรื่องที่เชิญชวนไปเที่ยวลั่วหยางพักกันสักครู่ครับ
ในช่วงปีคริสตศักราชที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสาม การสู้รบที่ยืดเยื้อยาวนานระหว่างอังกฤษและฝรั่งเศส ปรากฏว่ามองแซงมิเชลเนี่ยสามารถที่จะต่อสู้กับอังกฤษ อังกฤษไม่สามารถมายึดมองแซงมิเชลได้ มองแซงมิเชลถูกใช้เป็นป้อมปราการที่จะปกป้องบริเวณผืนแผ่นดินแนวนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมองแซงมิเชลเนี่ยถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งของประเทศฝรั่งเศส
ปีที่ผ่านมา Around the World มูลนิธิยังมีเราและ Top News ได้ร่วมกันรณรงค์เชิญชวนบริจาคเงินเพื่อมอบให้ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยนำไปจัดซื้อรถรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่เราได้รับยอดบริจาครวมกว่า สิบเจ็ด ล้านบาททำให้ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสามารถสั่งประกอบรถบัสรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่ได้ถึง สอง คันและรถตู้อเนกประสงค์อีก หนึ่ง คันอย่างไรก็ตามศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติยังมีความจำเป็นต้องใช้รถบริจาคโลหิตเคลื่อนที่เพิ่มอีกถึง เจ็ด คัน ท่านสามารถร่วมบริจาคได้ที่ธนาคารกสิกรไทยบัญชีเลขที่ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง ศู ย์ สี่ เจ็ด หนึ่ง สาม แปด ชื่อบัญชีมูลนิธิยังมีเรา และแจ้งรายละเอียดเพื่อขอรับใบเสร็จมาทาง ไลน์ แอดโดยแอดไลน์มาตาม คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอขณะนี้ แจ้งรายละเอียดมาที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ ใบเสร็จรับเงินจากสภากาชาดไทยสามารถใช้ลดหย่อนภาษีได้ สอง เท่า
Around the World นำสินค้าคุณภาพมาจำหน่าย ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ ราคาถุงละ เก้าสิบ บาท และยังมีข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ ราคาถุงละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท สั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ และ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ หรือสั่งได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท around the world thailand ดอท คอม
กลับมาต่อกันในช่วงที่สองนะครับกับ Top of the World ในวันเสาร์เสาร์ที่การเมืองร้อนแรงครับเลือกตั้งอบจนายกอบจจังหวัดอุดรธานีครับก็เชิญชวนพี่น้องอุดรธานีนะครับออกไปใช้สิทธิ์การเลือกตั้งกันให้เยอะๆคือ Top of the World รายการนี้เนี่ยไม่มีส่วนได้ส่วนเสียในการสนับสนุนผู้สมัครรายใดทั้งสิ้นนะครับแต่ว่าอยากให้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันเยอะๆเพราะว่าเราจะได้เห็นว่าในช่วงการหาเสียงช่วงโค้งสุดท้ายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทั้งพรรคเพื่อไทยพรรคประชาชนเนี่ยระดมสรรพกำลังลงไปสู้เต็มที่สู้ราวกับเป็นการแข่งในสนามใหญ่ราวกับเป็นการแข่งระดับประเทศเรียกได้ว่าขุดนโยบายระดับประเทศไปหาเสียงระดับท้องถิ่นกันเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นคนอุดรธานีออกมาใช้สิทธิ์ใช้พลังกันเยอะๆครับอยากเห็นการเลือกตั้งในท้องถิ่นเกิดปรากฏการณ์ที่มีคนมาใช้สิทธิ์เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับไปเลือกตั้งกันนะครับเพิ่งกลับมาจากฝรั่งเศสนะครับของฝากที่มาจากฝรั่งเศสครับปราสาทมงแซงมิเชลนะครับคำถามง่ายๆเลยครับว่าการก่อสร้างมงแซงมิเชลเนี่ยเกิดจากการที่เทพเจ้าองค์หนึ่งไปเข้าฝันเทพเจ้าองค์นี้เนี่ยต้องไปเข้าฝันถึงสามรอบถามว่าเทพเจ้าองค์ที่ไปเข้าฝันที่จะให้สร้างมงแซงมิเชลเนี่ยชื่อว่าอะไรนะครับส่งคำตอบเข้ามานะครับทาง YouTube ของ Around the World ไปที่ YouTube ของ Around the World ก็คือชื่อ Around the World Thailand เนี่ยนะครับเราก็ตอบเข้ามาในคอมเมนต์ทางทีมงานเราก็จะเลือกผู้ที่โชคดีตอบถูกเข้ามานะครับสามารถที่จะเข้าไปชมได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นรูปของมองแซงมิเชลและเรื่องราวของมองแซงมิเชลครับ
มองแซงมิเชลเนี่ยมีประวัติผ่านกาลเวลามา เป็นพันปี มองแซงมิเชลเนี่ยถูกสร้างเป็นศาสนสถานนะครับตั้งแต่ช่วงศตวรรษที่แปดเลยครับ โดยมีเรื่องเล่ากันว่ามีอัครทูตสวรรค์ มิคาเอลเนี่ยมาเข้าฝันผู้ที่สร้างสถานที่แห่งนี้แหละครับมาเข้าฝันถึงสามครั้งเพื่อให้สร้างอารามให้กับเซนต์ไมเคิลคำว่ามองแซงมิเชลเนี่ยมองก็คือ mountain แซงมิเชลก็คือเซนต์ไมเคิล พอสร้างขึ้นมาเป็นอารามเนี่ยนะครับที่นี่ก็ถือว่าเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้หรือเป็น abbey ก็คือโรงเรียนสอนศาสนาที่สำคัญนะครับมองแซงมิเชลเนี่ยเป็นเกาะที่อยู่ทางด้านฝรั่งเศสแต่อยู่ตรงช่องแคบอังกฤษในช่วงปีคริสตศักราชที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสาม การสู้รบที่ยืดเยื้อยาวนานระหว่างอังกฤษและฝรั่งเศสปรากฏว่ามองแซงมิเชลเนี่ยสามารถที่จะต่อสู้กับอังกฤษได้ยาวนานมากแล้วอังกฤษไม่สามารถมายึดมองแซงมิเชลได้ช่วงนั้นนะมองแซงมิเชลถูกใช้เป็นป้อมปราการที่จะปกป้องบริเวณผืนแผ่นดินแนวนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยมองแซงมิเชลเนี่ยถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งของประเทศฝรั่งเศสผ่านกาลเวลามาเป็นพันปีครับมองแซงมิเชลเป็นทั้งอารามเป็นทั้งโรงเรียนสอนศาสนาเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นทั้งป้อมปราการในการทำศึกสงครามเป็นทั้งปราสาทเรียกได้ว่าเป็นอะไรให้กับชาวฝรั่งเศสมามากมายแล้วและในปัจจุบันมองแซงมิเชล ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญหนึ่งในสามของประเทศฝรั่งเศสเลยครับ
ก็เป็นเรื่องราวของมองแซงมิเชลนะครับเรากลับมาเฮ้ยมันจะหักไหมเนี่ยจับอย่างนี้กลับมาเนี่ยนะครับเรามาพูดถึงเรื่องพระนางบูเช็คเทียนกันต่ออย่างที่บอกว่าทริปนี้เนี่ยมันสนุกจริงๆคือพระนางบูเช็คเทียนเนี่ยเป็น ฮ่องเต้หญิงองค์แรกและองค์เดียวของประเทศจีนนะครับคือคนอาจจะนึกถึงซูสีไทเฮาว่ามีความยิ่งใหญ่แต่ซูสีไทเฮาไม่ใช่ฮ่องเต้ซูสีไทเฮาคือไทเฮาคือแม่ของกษัตริย์ซึ่งมีอำนาจบริหารราชการแผ่นดินหลังม่านแต่บูเช็คเทียนเนี่ยเป็นผู้หญิงคนเดียวที่สามารถสถาปนาตัวเองหรือปราบดาภิเษกตัวเองเนี่ยขึ้นมาเป็นฮ่องเต้ของเมืองจีนได้ที่สำคัญเนี่ยในช่วงที่พระนางบูเช็คเทียนครองราชย์อยู่นี้เนี่ยก็เป็นช่วงที่ทำให้เมืองจีนเนี่ยพัฒนาเติบโตมากขยายอาณาบริเวณออกไปเนี่ยทางตะวันตกขยายไปกว้างไกลเกือบจะแบบเทียบเท่ากับสมัยที่เจงกิสข่านแผ่อิทธิพลไปเลยทีเดียวนะครับแล้วก็จะเห็นร่องรอยของความเจริญทางพระพุทธศาสนาเกิดขึ้นเพราะว่าพระนางบูเช็คเทียนเนี่ยเป็นคนที่เลื่อมใสในพุทธศาสนามากนะครับเราในช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่พระพุทธศาสนากลายเป็นศาสนาประจำชาติของจีน พระนางบูเช็กเทียนมีการสร้างสิ่งที่ยังหลงเหลืออยู่ในปัจจุบันให้ได้เห็นใหญ่โตตระการตาก็คือถ้ำพระหลงเหมิงอย่างที่เห็นในภาพเนี่ยแหละครับพระพุทธรูปแกะสลักที่ถ้ำหลงเหมิงเนี่ยก็คือจะเป็นพระองค์ใหญ่แกะสลักไปบนหน้าผาเลยนะครับแล้วเวลาไปเนี่ยคือต้องไปโดยทางน้ำแล้วไปถึงก็จะเห็นพระพุทธรูปซึ่งตั้งอยู่บนหน้าผาริมน้ำนะครับซึ่งถ้ามองที่พระพักตร์ของพระพุทธรูปเนี่ยจะเห็นได้ว่าพระพุทธรูปถ้าสังเกตว่าสร้างในสมัยของพระนางบูเช็กเทียนเนี่ยหน้าของพระพุทธรูปจะหวานกว่าพระพุทธรูปทั่วไปนะครับก็คือหน้าตาก็จะดูคือบางคนก็จะบอกว่าหน้าตาละไม้คล้ายผู้หญิงมากกว่าเพราะว่าเป็นพระพุทธรูปที่สร้างสมัยพระนางบูเช็กเทียนถ้าเราไปทางเส้นทางสายไหมวัดต่างๆที่พระนางซัมจั๋งเคยจำพรรษาเนี่ยก็จะเห็นพระพุทธรูปมีพระพักตร์คล้ายๆกันเพราะว่าตอนสมัยที่พระนางแผ่อิทธิพลไปถึงเนี่ยไม่ว่าไปถึงที่ไหนก็ตามเพื่อแสดงให้เห็นว่าพระนางเนี่ยแผ่อิทธิพลมาถึงที่นี่แล้วก็จะมีการสร้างวัดที่นั้นที่นั้นเพื่อให้รู้ว่าการปกครองของพระนางบูเช็กเทียนได้แผ่อิทธิพลมาแล้วและแน่นอนว่าการที่จะสร้างวัดใหญ่โตสร้างพระพุทธรูปใหญ่โตได้ขนาดนั้นเนี่ยบ้านเมืองต้องสงบสุขเพราะถ้าบ้านเมืองอยู่ในช่วงศึกสงครามเนี่ยไม่มีเวลาหรอกครับที่จะมาสร้างวัดสร้างถาวรวัตถุทางศาสนาที่ยิ่งใหญ่ได้แต่ว่าเมื่อบ้านเมืองสงบสุขก็จะมีเวลาในการมาสร้างเมืองให้สวยงามสร้างสถาปัตยกรรมต่างๆสร้างประติมากรรมต่างๆที่สวยงามอันนี้ก็เป็นข้อพิสูจน์อันหนึ่งถึงความเจริญรุ่งเรืองของพระนางบูเช็กเทียนว่าพระองค์ท่านเนี่ยสามารถที่จะปกครองบ้านเมืองให้สงบสุขได้จนสามารถที่จะทิ้งร่องรอยทางศิลปะวัฒนธรรมต่างๆไว้ได้จนถึงปัจจุบันนี้นะครับแต่พระนางบูเช็กเทียนเนี่ยครองราชย์อยู่ช่วงเวลาหนึ่งก็เป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับหยุดราชวงศ์ถังไว้เป็นช่วงเวลาสั้นๆเพราะว่าเมื่อพระนางบูเช็กเทียนขึ้นมาครองราชย์เป็นฮ่องเต้เนี่ยพระนางบูเช็กเทียนสถาปนาราชวงศ์ใหม่ก็คือราชวงศ์อู่โจวขึ้นมาก็เป็นการหยุดราชวงศ์ถังไว้ชั่วคราวนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าพอพระนางขึ้นมาเนี่ยแน่นอนว่าพระนางแซ่อู่แล้วก็เชื้อสายขุนนางเนี่ยก็จะมีทั้งขุนนางเก่าและขุนนางที่เป็นเชื้อสายของพระนางบูเช็กเทียนก็คือขุนนางที่สนับสนุนตระกูลหลี่ซึ่งเป็นราชวงศ์ถังและเชื้อสายขุนนางที่มาจากลูกหลานของตระกูลอู่ซึ่งเป็นเชื้อสายของบูเช็กเทียนฉะนั้นเนี่ยถ้าพระนางบูเช็กเทียนอยู่จนกระทั่งถึงขั้นสวรรคตเนี่ยโอกาสที่จะเกิดการช่วงชิงแผ่นดินหรือความไม่สงบสุขเกิดขึ้นในบ้านเมืองเนี่ยก็จะเกิดขึ้นได้สูงเพราะว่าตระกูลหลี่แน่นอนว่าเมื่อพระนางบูเช็กเทียน สวรรคตลูกหลานก็คิดว่าตัวเองมีความชอบธรรมที่จะกลับมาสืบทอดความเป็นตระกูลหลี่แต่ในขณะที่ตระกูลอู่เนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นผู้สืบทอดจากฮ่องเต้บูเช็กเทียนเพราะฉะนั้นเนี่ยตระกูลอู่ก็มีอิทธิพลพอสมควรทางการทหารแล้วการปกครองเพราะฉะนั้นก็จะเกิดการนองเลือดได้หลายประวัติศาสตร์เนี่ยจึงบอกว่าพระนางบูเช็กเทียนสละราชสมบัติก่อนที่จะสวรรคตอันนี้ก็จะเป็นขึ้นอยู่กับประวัติศาสตร์นะครับบางประวัติศาสตร์ก็บอกว่า ทางถังจงจงฮ่องเต้ผู้เป็นลูกของพระนางบูเช็กเทียนเนี่ยปฏิวัติรัฐประหารแล้วขึ้นมาครองราชย์ก่อนที่พระนางจะสวรรคตบางประวัติศาสตร์ก็บอกว่าพระนางบูเช็กเทียนเนี่ยอยู่จนกระทั่งถึงสวรรคต แล้วก็ต่อด้วยถังจงจงฮ่องเต้ซึ่งเป็นลูกของพระนางบูเช็กเทียนขึ้นมาครองราชย์ต่อนะครับแต่ว่าในความคิดของผมเนี่ยคิดว่าพระนางบูเช็กเทียนเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ชาญฉลาดอยู่แล้วแล้วก็สร้างบ้านเมืองให้มีความเป็นปึกแผ่นสร้างความสงบสุขเรียบร้อยอยู่แล้วเนี่ยพระนางก็วางแผนที่จะลงจากบัลลังก์แล้วให้มีการสืบทอดต่อเนื่องกลับไปสู่ราชวงศ์ถังได้โดยความสงบสุขเพราะในความเชื่อของผมเนี่ย ในสามทฤษฎีนี้เนี่ยผมมีความเชื่อว่าพระนางบูเช็กเทียนเนี่ยสละราชสมบัติเอง ทำไมถึงเชื่ออย่างนั้นอันดับแรกเนี่ยพระนางมีความชาญฉลาดในการบริหารการปกครองแล้วก็บ้านเมืองสงบสุขถ้าพระนางต้องการให้บ้านเมืองสงบสุขต่อไปเนี่ยพระองค์ท่านควรจะสละราชสมบัติแล้วมาอยู่เบื้องหลังการบริหารราชการแล้วที่สำคัญเนี่ยถ้าอ่านในหนังสือหลายเล่มเนี่ยพระนางเริ่มเห็นความรู้ความสามารถไปถึงรุ่นหลาน นะครับก็คือหลี่หลงจีว่าหลี่หลงจีเนี่ยเป็นหลานที่น่าจะมีความรู้ความสามารถเอาเข้าจริงๆเนี่ยถ้าในนิยายจีนบางเล่มเนี่ยพระนางถึงขั้นถ่ายทอดความรู้ความสามารถทางรัฐศาสตร์เนี่ยให้กับหลี่หลงจี เราก็หวังว่าหลี่หลงจีนี่จะขึ้นครองราชย์หลังจากถังจงจงฮ่องเต้สวรรคตพระนางจึงสละราชสมบัติก่อนนะครับอันดับแรกอันดับที่สองเนี่ยจะเห็นได้ว่าพระนางเนี่ยเป็นฮ่องเต้ที่มีสุสานที่สมบูรณ์ คือสุสานพระนางบูเช็กเทียนเนี่ยเป็นสุสานที่สมบูรณ์คือถ้าพระนางลงจากอำนาจเพราะการรัฐประหารหรืออะไรก็ตามเนี่ยสุสานจะไม่ได้สร้างในรูปแบบที่สวยงามอย่างนี้แต่เพราะพระนางยังอยู่ในฐานะของผู้ชนะอยู่ก็จึงมีสุสานที่สมบูรณ์แต่จุดที่น่าสังเกตของสุสานของพระนางบูเช็กเทียนปกติสุสานก็จะมีการเขียนอักษรสรรเสริญประวัติของผู้เสียชีวิตอยู่ตรงนั้นแต่สุสานของพระนางบูเช็กเทียนเนี่ยเป็นสุสานที่ป้ายสุสานเนี่ยว่างเปล่าที่ว่างเปล่าเป็นเหมือนสัญลักษณ์แหละครับเพราะว่าพระนางบูเช็กเทียนขึ้นมาครองราชย์เนี่ยท่ามกลางความรักความชื่นชมของประชาชนในขณะเดียวกันก็ขึ้นมาท่ามกลางความเกลียดชังของประชาชนเช่นกันเพราะว่าแน่นอนว่ามีคนส่วนหนึ่งที่สนับสนุนราชวงศ์ถังแต่คนส่วนหนึ่งเห็นความรู้ความสามารถในการปกครองของพระนางบูเช็กเทียนก็เลยทำให้พระนางบูเช็กเทียนเนี่ยตัดสินพระทัยที่ว่าในสุสานของพระองค์ท่านเนี่ยป้ายหน้าสุสานจะไม่จารึกใดๆทั้งสิ้นขึ้นอยู่กับชนรุ่นหลังในการตีความประวัติศาสตร์ในยุคของพระองค์ก็เชิญชวนนะครับทริปนี้เนี่ยเราเดินทางไปเที่ยวลั่วหยางกันในช่วงที่ดอกโบตันกำลังบานดอกโบตันเนี่ย ก็คือดอกที่เป็นดอกไม้ประจำชาติของจีนมาตั้งแต่โบราณแล้วนะครับต่อมาจนกระทั่งเกิดการปฏิวัติวัฒนธรรมที่จีนเนี่ยดอกไม้ประจำชาติของจีนไม่มีแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยก็มีการรื้อฟื้นกลับมาใหม่ที่จะให้ ดอกโบตันกลายเป็นดอกไม้ประจำชาติของจีนอีกครั้งหนึ่ง ดอกโบตันที่ลั่วหยางเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นดอกโบตันที่สวยงามแล้วก็งดงามที่สุด เราจะเดินทางไปเที่ยวที่เมืองลั่วหยางในช่วงเวลาที่ดอกโบตันกำลังบานสะพรั่งจริงๆ คือตอนที่ผมไปเมื่อหลายปีก่อนผมไปเที่ยวลั่วหยางในช่วงที่ดอกโบตันบาน ต้องยอมรับเลยว่าดอกโบตันนี่มันมีหลากสีหลายพันมากๆ แล้วมีทั้งดอกใหญ่ดอกเล็ก ไอ้ดอกโตๆเนี่ยบางดอกเนี่ยมันใหญ่เกือบเท่าหน้านะครับเกือบเท่าหน้าผมนี่แหละ ก็คือมีความสวยงามมาก เพราะเราจะไปเที่ยวในช่วงเวลาที่อากาศดีที่สุดสวยงามที่สุด แล้วก็ได้ชมดอกโบตันสวยๆในช่วงเวลานั้นด้วยนะครับ ก็เชิญชวนนะครับ รีบจองเข้ามาก่อนที่จะเต็มทริปนี้ร่วมเดินทางโดยคุณกนกด้วยนะครับ วันนี้ผมขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ พบกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา สิบนาฬิกายี่สิบห้านาที พรุ่งนี้จะมาเล่าเรื่องของพระราชวังแวร์ซายน์แล้วก็ที่ลูฟร์กันต่อ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ